ท่านผู้ชมคะภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองงานสะพานอุตตมานุสรณ์ค่ะ
การแสดงมินิแสงเสียงของสะพานอุตตมานุสรณ์ได้ผ่านสายตาไปแล้วนั้น นับเป็นบันไดก้าวแรกที่จะให้ผู้จัดงานได้มีกำลังใจจัดต่อไปหรือไม่
เห็นสะพานเสร็จก็หลวงพ่ออุตตมะไม่อยู่แล้ว ถ้าท่านอยู่ก็มีความสุขมาก
แล้ว อยากให้มีจัดงานแบบนี้ขึ้นบ่อยๆไหม
อ๋อ ไม่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ก็มีน่าจะมีทุกปีครับ
อยากให้มีงานแบบนี้บ่อยๆไหมคะ
ยากครับยากครับ
หลังจากการจัดงานเสร็จสิ้นลง ทั้งประชาชนและภาคเอกชน ต้องการให้มีการจัดงานเช่นนี้ขึ้นอีก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีดำริว่าจะจัดงานขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ โดยจะเพิ่มกิจกรรมการแสดงให้มากขึ้น ซึ่งการจัดงานที่เพิ่งผ่านไปได้รับความสำเร็จเกินคาดคิด
ว่าจะหารือกันว่าช่วงปีใหม่ 5 วัน 5 คืนจะจัดในลักษณะนี้ แล้วก็เพิ่มมหรสพเพิ่มขึ้น ถ้าประชาชนเอาด้วยผมและทุกทีมงานก็จะ ช่วยจัดให้ครับ
มีความพอใจกับกิจกรรมในวันนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เกินคาดครับประชาชนทุกคนก็ที่มาก็มากมาย ก็หลายพันคนนะครับและโดยเฉพาะที่พักไม่พอสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมการก็คือ การ ที่มีห้องพักมีห้องน้ำมีแล้วก็อาหารร้านอาหารต่างๆต้องรองรับ ดังนั้นอำเภอสังขละบุรีก็ต้องสร้างความพร้อมให้มากกว่านี้เพิ่มเติมครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ก็เห็นด้วยกับการที่จะให้มีการจัดงานดังกล่าวขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้
อีกไหมคะ
ในอนาคตเนี่ยก็คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่าเราก็จะทำเป็นอีเวนต์ต่อเนื่อง ก็เริ่มตั้งแต่ปีใหม่นะเราจะมาคิดกันอีกทีว่าเราจะมีการแสดงยังไงเพราะว่า ก็ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างดีก็คุยผู้ว่าว่า ถ้าท้องถิ่นเขามีความต้องการเขามีศักยภาพเราก็ทำให้
อำเภอสังขละบุรีต่อไปนี้คงจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เต็มรูปแบบ และเชื่อว่าจะอวดสายตานักท่องเที่ยวและชาวโลกได้ไม่แพ้ที่ใด จตุรพรสุอินถ่ายภาพธารินีแพทย์เมืองจันทร์รายงาน